Much นะคะ ทำได้ไม่ค่อยสวยงามเหมือนยายเล็ก มันก็มีเม็ดบ้างเนาะ ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ Thank you so much นะคะ กินแตงโมค่ะ แตงโม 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 เดี๋ยวเรายกไปเป็นแบบ ยกไปเป็นคอนโดเลยแบบนี้เลยดีกว่า ยกไปเป็นคอนโดเลย จะได้ไหมเนี่ย มันไม่เป็นคอนโดละ มันไม่เป็นคอนโดละ นี่นะคะ เอาแบบนี้เลย เพราะว่าเราจะหั่นหมดเลย Thank you so much I love you นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ มากินแตงโมกันนะคะ แตงโมเปลือกมันหนามากเลย วิธีปอกแตงโมนะคะ <laughs> มาดูได้ มาดูได้ บ้านเก๋ๆก็ปอกแบบนี้แหละ วันหลังเจอพันธุ์นี้จะไม่ซื้อละ <laughs> มันหนามากเลย <laughs> มันหนาจริงๆแต่อร่อย มันหวานหวานอยู่ ไอหวานน่ะมันหวานอยู่แล้วใช่ไหมแตงโม เนื้อมันหนามาก ไอ้เปลือกมันหนาเกิน หรือว่ามันต้องเอาเก็บไว้อีก เราก็ไม่รู้เนาะ มิน่ายายเล็กเขาต้อง <laughs> เอาไปซ่อนไว้ เอาแตงโมไปซ่อนไว้ คุณทวัฒน์สวัสดีค่ะ คุณทวัน คุณอะไรเนาะ <laughs> THAWAN นะคะ Thank you so much นะคะ I love you นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกเลิฟทุกไลฟ์เลยนะคะ ที่มานะคะ มาค่ะ มากินแตงโมกันนะคะ ไปเม้นช็อตให้แล้วนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เนื้อมันหนาดีจัง เอาไปทำแกงส้มเนาะ เปลือกมันเนี่ย แต่ก็ไม่เคยแกงสักทีนะ มีคนเขาบอกว่าเอาไปทำแกงส้มก็อร่อย แต่ก็ไม่เคยเอาไปแกงที อันนี้เราไปซื้อแตงโม สงสัยมันอยู่ในห้างอ่ะ ต้องไปซื้อที่ตลาดใช่ไหม แตงโมตลาดถึงจะโอเคกว่า แตงโมในห้างเราก็เลือกไม่เป็นนะ ขอบคุณหลายๆนะคะ นี่อันนี้จะผ่าเป็น จะเอาเป็น นี่ โอ้ยมันลั่นมากเลย โอ้ย มันลั่นเลยลั่นแปะปั๊บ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  <laughs> นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดใหม่ จัดแตงโมกันใหม่ กินแตงโมดีกว่า กินข้าวอิ่มแล้วเรามากินแตงโมกันนะคะ นี่นะคะ แตงโม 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 ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆ <laughs> ชิ้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโดนะคะ เป็นคอนโด แตงโมนะคะ